สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ MBK Center นะครับ ซึ่งเราอยู่กันในงาน KamenRider 50 years Exhibition นะครับ เป็นนิทรรศการฉลองครบรอบ 50 ปี ไอ้มดแดง KamenRider นะครับโอ้ซึ่งเป็นครั้งแรกในเมืองไทยนะครับ ตื่นเต้นมากๆ วันนี้เราก็ได้มาในงานรอบสื่อเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าภายในงานจะมีอะไรน่าตื่นเต้นน่าสนใจนะครับ แฟนไรเดอร์อย่างผมเนี่ยขนลุกไปหมดแล้วครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ เราก็เริ่มกันเลยครับสำหรับวันนี้จะเป็นงานรอบสื่อนะครับเป็นวันแรกเลยนะมาเปิดซิงเลย เข้ามาครับเราก็เจอกับโซนแรกครับจะเป็นไรเดอร์ยุคโชวะ วินเทจมาก
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่KamenRider 50 Years Exhibition in Thailand นะคะ
นี่ไรเดอร์หมายเลข1นะครับคลาสสิกเป็นเวอร์ชั่นแรกเลยตาสีชมพู และนี่ก็จะเป็นร่างต่อไปนะครับที่มากับ Double Rider หรือว่า V2 โดยงานนี้ครับจะมีแต่ละจุดที่ไม่สามารถถ่ายภาพถ่ายวิดีโอได้นะครับยังไงก็ช่วยทำตามกฎด้วยนะครับผม แต่โซนที่เป็นหุ่นสวมชุดไรเดอร์ต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเนี่ยถ่ายได้ตามสบายเลยครับรวมถึง prop ต่างๆด้วยครับบอกเลยว่าถ่ายจนเมื่อยนิ้วเลยอะจุใจมากๆครับ นี่ก็จะเป็นชุดปกติชุดธรรมดาครับแต่ว่าสวมเข็มขัดไรเดอร์ด้วยครับทั้งฮอนโกทาเกชิแล้วก็อิจิโมจิฮายาโตะนะครับนี่ไรเดอร์ V2 หรือทางนี้จะเป็นชุดสูทเท่ๆเลยครับ เรียบๆหรูๆ มากับข้างๆครับนี่ รู้ไหมนี่ใครนี่คือนี่ V3 ครับเข็มขัดอย่างแจ่มเลยV3 ก็เกิดจาก V1 V2 นี่ช่วยกันสร้างขึ้นมานะครับ และนี่คือ Accessory Prop แขนต่างๆของ V4 นะครับหรือว่า Rider Man นั่นเอง นี่ต่อจาก Rider Man นะครับต้องบอกว่าตัวนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นในการที่คนไทยเรียกว่าเป็นมด X นะครับนั่นคือ Rider X นั่นเองครับหรือถ้าคนไทยก็จะเรียก V5 กับอาวุธของเขานะครับกับอุปกรณ์แปลงร่างต่างๆโลต่อไปครับหลายๆคนต้องชอบแน่นอนครับ Amazon นี่กับชุดปกตินะครับ และนี่กำไลตรงแขนนะครับปลอกแขนนั่นเองสวยมากเป็น prop จริงๆนะครับ ดูดีเชียว นี่และนี่เป็นเข็มขัด Amazon ครับกับชุดประจำกายของเขานะครับชุดเก่งของเขานี่เองชุดลุยป่า ส่วนนี้ครับจะเป็นอะไรเป็นก้อนไดนาโมครับจาก Stronger และนี่ก็คือชุดของ Stronger นะครับโอ้โหโคตรเท่เลย นี่คือนานมากหลาย10ปี50ปีแล้วใช่ไหมตอนนี้ยังดูแบบดูเท่อยู่ทันสมัยอยู่เลยครับ นี่มาคู่กับ Tucker นะครับคู่หูของเขา เป็นเต่าทอง แต่ว่าเจ้านี่นะครับไม่ใช่ไรเดอร์นะครับตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวขโมยซีนตัวฮานะครับตัวนี้เขาชื่อว่ากังกังจีนะครับเขาเป็นเหมือนน่าจะคนธรรมดานะครับแต่ว่าแบบอยากเป็นฮีโร่อยากสวมชุดอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> แปลกดี และนี่ก็คือถุงมือของซุปเปอร์วันนะครับเป็น KamenRider ที่บอกได้เลยว่าผู้ชายหลายๆคนโดยน่าจะสัก 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยต้องเป็นขวัญใจของพวกเขาแน่นอนครับ ผมก็หนึ่งในนั้นนะครับคือดีไซน์ตัวนี้มันเท่มากแล้วก็ดูดิสามารถเปลี่ยนถุงมือได้ครับมีพลังแตกต่างกันด้วยทั้งปล่อยลำแสงยิง missile อะไรพวกนี้ได้หมดเลยครับ และนี่ก็คืออาวุธที่หน้าตาคล้ายๆนินจานะครับเป็นของ KamenRider ZX นั่นเองครับที่คอนเซปต์เป็นประมาณว่านินจานั่นแหละ และมาถึงแล้วครับตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับรวม KamenRider ยุคโชวะเรียงกันเป็นตับเป็นแถวเลยครับสุดนู่นก็โหชาโดมูนเห็นไหม เยอะมากเลยดูดิถ้ามีแบบนี้ที่บ้านนะโหคงจะฟินน่าดูเลยครับ นี่ครับ ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นชุดที่ใช้จริงหรือเปล่าแบบเห็นร่องรอยแบบ damage นะครับ แบบโอ้โหระยะเวลาความเก่าเนี่ยยับขนาดเนี้ย ดูดิ เก่าจริงๆนะครับเหมือนแบบผ่านการใช้งานการถ่ายทำมาโอ้โหมานมนานมากๆครับอย่างที่เห็นนะครับ prop อันนี้เซตเนี้ยมันเป็นของญี่ปุ่นเลยนะครับเป็นงานเดียวกับที่จัดที่ญี่ปุ่นเลยผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น ชุดที่ใช้ถ่ายทำจริงเลยแหละ ดูแต่ละชุดนะครับดูดิ ร่องรอยถุงมือการแตกต่างๆเนี่ย คือมันใช่เลยอะ Detail ต่างๆสวยมากนะครับ เนี่ยต้องมาดูด้วยตาตนเองนะครับถึงจะฟิน อ้าวและทางด้านนี้ครับคือ Kamen Rider V3 นะครับนี่อย่างเท่เลยชุดแบบค่อนข้างจะเยินอยู่นะครับตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของคนไทยที่เรียกมดแดงว่า V ทั้งหมดนะครับ อย่างหมายเลข1เนี่ยหมายเลข2เนี่ยก็ไม่ได้ชื่อ V ตั้งแต่แรกนะครับ คนไทยเขาเรียกติดปากแบบเรียกรวมๆทั้งหมดเลยอย่างตัวนี้ครับ Rider Man นะครับคนไทยก็ไปเรียกว่า V4 <laughs> เป็นไรเดอร์ตัวเดียวที่เห็นใบหน้ามนุษย์นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น Kamen Rider X นะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นของคนไทยที่เรียกว่ามด X เหมือนกันนะครับนั่นแหละ อันนี้ตัวนี้อย่างเท่ครับดีไซน์แปลกใหม่นะครับเป็นกิ้งก่าครับ Amazon สุดเท่เลยอ่ะคือฉีกกับ Kamen Rider ก่อนหน้านี้เลยนะ และตัวนี้เป็น Stronger นะครับแต่เป็นเวอร์ชั่น Power Up จะเห็นว่าเขาเนี่ยเป็นสีเงินไม่ใช่สีแดงนะ ต่อจาก Stronger ครับก็เป็น Sky Rider นะครับเป็นมดแดงตัวเดียวนะครับที่บินได้งงไหมล่ะ และนี่ครับสุดเท่ของเรา Kamen Rider Super One นะครับที่สามารถเปลี่ยนถุงมือได้ Power Up ได้ด้วยถุงมือนะครับ และนี่อย่างที่บอกครับ ZX ที่เป็นคอนเซปต์แบบนินจาครับมีอาวุธแบบนินจาเพียบเลย และนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นขวัญใจของหลายๆคนนะครับ Rider Black นะครับสุดเท่ที่ตอนนี้เขารีเมคไปแล้วรอบหนึ่งครับ Black Sun มากับ Shadow Moon นะครับคู่ปรับของ Rider Black ตลอดกาลนั่นเอง ข้างๆก็เป็น Robo Rider นะครับแล้วก็ Black RX ด้านนู้นก็ Bio Rider นะครับซึ่งจะเป็นฟอร์มต่างๆของ RX ครับต้องเรียกว่าเป็นยุคบุกเบิกของ Rider ที่มีหลายๆฟอร์มก็ว่าได้นะเนี่ย Kamen Rider Shin ที่ไม่ใช่ Shin Kamen Rider นะครับ <laughs> ที่เป็นดีไซน์สุดโหดนะครับฉีกแหวกแนวออกจาก Rider ตัวอื่นเลย และคู่นี้ครับเป็น 2 ตัวสุดท้ายของยุคโชวะนะครับ Kamen Rider ZO และ Kamen Rider J นะครับนี่ มีตั๊กแตนเกาะแบบ แสดงความเป็นดีไซน์ตั๊กแตนอยู่ด้วย หมดจากยุคโชวะนะครับก็มาต่อกันที่เฮเซเริ่มตั้งแต่ยุคปี 2000 นะครับ millennium กันเลยทีเดียว นี่โห เราก็จะเริ่มด้วยตัวแรกของเฮเซเลยนะครับก็คือไรเดอร์คูกะ นี่อากิโตะไล่เรียงมาครับตัวนี้ผมชอบมาก ไรเดอร์ริวคินะครับซึ่งเป็นมาสไรเดอร์ที่ดีไซน์ประมาณอัศวินมารบการสู้กันนะครับ13ไรเดอร์เนี่ยโหยังเดือดเลยอะ ไรเดอร์ไฟส์นะครับอันนี้หลายๆคนก็ชอบมากนะครับแล้วเท่มากด้วยใช้โทรศัพท์ในการแปลงร่างนะครับ มาต่อกันเลยครับ Rider Blade นะครับ อย่างเท่ใช้ไพ่ในการเป็นอาวุธนะครับ นี่ฮิบิกินะครับดูดิสีแบบเหลือบๆอย่างสวยอ่ะ นี่ คาบุโตะเดนโอ คิบะนะครับที่ดีไซน์จากแดคูราแล้วก็พวกค้างคาวนะครับแปลกดี Rider Decade ก็เหมือนเป็นการฉลองครบรอบ10ปีไรเดอร์นะ และ Rider Double นะครับที่ต้องใช้ถึง2คนในการแปลงร่างเดียวนะครับนะ ต่อด้วย Rider Oz แล้วก็ไล่เรียงกันไปเลยครับตั้งแต่โฟเซ่วิสาดไกมุไดฟ์โกสครับ อุ้ย <laughs> มีชายปริศนาจากดีเคสมาดูด้วยเว้ย ไล่เรียงกันไปเลยนะครับสำหรับ Mask Rider Kamen Rider ในยุคเฮเซนะครับ ฉ่ำๆไปเลยครับจุใจสะใจมากมากันครบทุกตัวในยุคเฮเซเลยนะ ดูดิ <laughs> นี่แล้วก็2ตัวสุดท้ายครับ Rider Build แล้วก็ Rider Geo ครับสุดเท่เลยแหมยืนแยกเดี่ยวมาถ่ายคู่กันได้เลยนะครับ แต่ละตู้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นตู้ที่เป็นฉากหลังในการใช้พลังของเข็มขัดนะครับนี่อย่างตู้แรกนะครับโอ้โหแบบคลาสสิกมากๆครับนี่ก็คือตู้ที่2ครับที่จะใช้พลังของคู่กะนะครับฉากหลังที่เป็นโบสถ์ไฟไหม้นั่นแหละนี่มาถ่ายกันได้ครับ มาต่อกันที่ยุคสุดท้ายครับยุคเรวะนะครับซึ่งออกมาได้ไม่กี่ตัวนะครับตอนนี้ ซึ่งตัวแรกครับจะเป็นตัวนี้เลย Kamen Rider Zero One นะครับโอ้โหที่จะสีแบบโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์มากๆครับสีออกเหลืองๆแบบสะท้อนแสงเนี่ย <laughs> และต่อด้วย Kamen Rider Saber นะครับ ดีไซน์เป็นมังกรแล้วก็ถือดาบนะครับสุดเท่และตรงเข็มขัดนะครับก็เป็นการเปิดแล้วก็ใช้การ์ดด้วยนะอันเนี้ยเข้าไปดูใกล้ๆครับดูดิเข็มขัดยังสวยอ่ะเป็นแบบที่เก็บการ์ดนะครับ แล้วก็ชุดก็แจ่มนะครับมีความแบบเงาๆสวยงามมากเลยอ่ะ และนี่ก็เป็นไรเดอร์ที่คอนเซปต์เก๋ๆฮาๆนะครับ ตลกดี Rider Revise นะครับ เป็นไรเดอร์บ่อออนเซ็นบ่ออาบน้ำร้อนที่ญี่ปุ่นนะครับ <laughs> อย่างฮา และนี่ครับ Rider Geese นะครับ ที่เป็นการออกแบบจากหมาจิ้งจอกตามวัดญี่ปุ่นนะครับ ปิดท้ายด้วย Rider Gotcha นะครับ จริงๆยังไม่ใช่ตัวสุดท้ายนะครับ เพราะว่าจะมีกาบุกาบุนะครับ แต่ว่าในงานนี้ไม่มีนะจ๊ะ โซนนี้นะครับจะเป็นโซนโชว์เข็มขัดไรเดอร์นะครับ โอ้โห มาเป็นตู้ๆเลย นี่กำแพงเขาก็จะเป็นบอกยุคของแต่ละยุคด้วยนะ นี่อันนี้ก็เป็นเฮเซ เฮเซมาดูเข็มขัดนะครับ นี่เปิดด้วยคูกะนะครับ แต่ไม่แน่ใจนะครับ เท่าที่ดูผมว่าน่าจะเป็นเข็มขัดแบบ DX นะครับ ยังไม่ใช่ CSM หรือเปล่า ผมไม่ได้สะสมนะครับ ใครที่สะสมลายนี้ก็ลองมาคอมเมนต์บอกได้นะครับ แต่ผมว่าไม่ใช่ น่าจะ DX นี่ D-Case มากับการ์ดเพียบเลย ทางฝั่งนี้ครับอาจจะดูงงๆนิดนึงครับกำแพงเป็นโชวะแต่ว่าเข็มขัดไรเดอร์เป็นของเฮเซนะครับเป็นยุคเฮเซทั้งหมดเลย นี่ หรือแม้แต่กำแพงฝั่งเรวะนะครับก็ยังเป็นเข็มขัดยุคเฮเซนะครับเอ๊ะยุคอื่นเขาหาไม่ได้เหรอเนี่ย และหมดจากโซนนิทรรศการนะครับเราก็โผล่มาโซน Merchandise ขายของที่ระลึกนะครับถลุงกระเป๋าตังค์พวกเรานี่แหละมาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง อย่างนี้ครับจะเป็นพวกเสื้อยืดต่างๆลายไรเดอร์นะครับ นี่ทางด้านนี้มีกาจาปองน่ารักน่ารักนะครับมีหลายตู้เลยมาให้หยอดกันได้ด้วย อันนี้ก็เป็นพวก stand character ที่เป็นอะคริลิกนะครับโหมาเป็นแบบสวยๆนะตั้งแบบโชว์ได้เลยอะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นพวกพวงกุญแจนะครับที่จะเป็นลายของงานนี้เลยนะ อันนี้เราเคยรีวิวไปแล้วครับเป็นลำโพงหัวไรเดอร์ V1 นะครับเสียงดีใช้ได้เลยหาซื้อได้ในงานนี้ด้วยนะครับ แล้วคุณภาพดีมากครับวัสดุดีด้วยเจ๋ง ทางด้านนี้เป็นพวกกระเป๋านะครับ กระเป๋า50 ปีนะครับตรงนี้น่าจะใส่เหรียญได้ แล้วก็มีพวกหมวกครับ นี่เล่มนี้น่าสนใจนะครับ เหมือนจะเป็นหนังสือที่รวมข้อมูล character ต่างๆของ KamenRider นะ ของเล่นก็มีนะครับ ของเล่น figure ต่างๆ นี่โชว์อย่างสวยนะ ทางด้านนี้เป็น soft นะครับ KamenRider แล้วก็มีพวก HF Figuarts ด้วย มีเพียบเลยนะ ทางด้านล่างก็จะเป็นพวกกล่องสุ่มนะครับ นี่ดูทางฝั่งนี้นะครับ เหล่าไรเดอร์กำลังต่อคิวสอยเครื่องดื่มกันนะครับ ท่าทางจะร้อนนะท่าทางจะหิวด้วย นี่เป็น bust ครึ่งตัวนะครับของโอเดงย่าที่เป็นไรเดอร์ V1 กับ V2 ครับ มีในงานด้วยนะ และนี่พวกของเล่นต่างๆนะครับของทางบันไดอย่าง DX นะครับเข็มขัด DX เป็น DX ล้วนๆนะครับทั้ง Revice ทั้ง Geats นะครับ บึ้มบั้มเลยอะเยอะมาก ละลานตาสุดๆเลยครับ เราเดินมาสักพักนะครับเราก็รู้สึกหิวน้ำกระหายน้ำเหลือเกินนะครับนี่เรามาจัดน้ำไรเดอร์กันสักหน่อยนะครับนี่เฮ้ยด้านล่างน่าสนใจตัวนี้ ตอนนี้มีให้เลือก2สีนะครับเอาสีไหนดีผมขอเลือก KamenRider Build เลยแล้วกันครับ นี่เป็น Blue Lemon Soda นะครับที่ผสมเยลลี่สีชมพูชมพูด้วยนะซึ่งเขาก็อ้างอิงคู่สีมาจาก Rider Build ด้วยครับมีคอนเซปต์ดี ลองชิมดูครับ มันสดชื่นมากเลย Blue Lemon Soda นะครับชื่นใจเลยครับ แล้วมันมีแบบเยลลี่เยลลี่อ่ะมันแบบเพลินมาก แล้วเขาก็ให้แผ่นนี้เรามาด้วยนะครับนี่อะไรเนี่ยอ๋อผมว่ามันคือแผ่นรองแก้วนั่นเองครับ ผมได้เป็นไรเดอร์ไกมุนะครับ วางอย่างนี้เหรอ โอเค สวยงาม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับนิทรรศการ KamenRider ฉลองครบรอบ 50 ปีนะครับโอ้โหเรียกว่าจุใจสะใจมากๆครับแล้วก็ฟินมากๆด้วย มันจะมีโซนทั้งที่แบบว่าเราไม่สามารถถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโออะไรได้นะครับ มันจะเป็นโซนที่เราได้เห็น artwork ต่างๆ การดีไซน์ต่างๆครับ เป็นบอร์ดต่างๆ อันนี้จะถ่ายไม่ได้นะครับ แต่ว่าส่วนที่ถ่ายได้นะครับ ก็คือจะเป็น prop หรือว่าชุด Masked Rider ต่างๆเนี่ยเราสามารถถ่ายได้หมดเลยนะครับโหมีมาครบทุกยุคเลยนะครับ ทั้งโชวะเฮเซเรวะเนี่ยจัดเต็มมากๆครับ รับรองครับแฟนไรเดอร์เนี่ยฟินแน่นอนมาแบบคุ้มๆเลยครับ จุกๆเลยอะใครสนใจนะครับมาได้เลยครับที่ MBK นะครับ ชั้น 4 โซน A นะครับ
สามารถซื้อบัตรได้ที่หน้างานนะครับ หรือว่าช่องทางออนไลน์ก็ได้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ในใต้คลิปแล้วครับผม
มาซื้อบัตรก็ได้นะครับ คุ้มแน่นอน confirm เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปรีวิวพาเที่ยวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ไปก่อนละ